สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการจูนเสาอากาศนะครับผม ผ่านตัว Android ที วี นะครับ มาดูกันว่าเราจะจูนแบบไหนได้บ้างนะครับผมก็คือเบื้องต้นเลยนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ โอเคไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เราก็เปิดหน้าของทีวีหลักไว้แบบนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ อ่ามาที่รูเสียบเสาอากาศนะครับให้เราเอาเสาอากาศไม่ว่าจะเป็นก้างปลาหนวดกุ้งนะครับมาต่อด้านหลังทีวีแบบนี้ไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากลับมาตัวอ่ากลับมาที่ตัวทีวีนะครับ ทีนี้ ทำไงต่อก็คือถ้าในตัวทีวีนะครับถ้ามีปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม Input ก็กดโอเคที่ปุ่ม Input ได้เลยแต่ถ้ารีโมทนะครับ มีรูปตั้งค่าฟันเฟืองแบบนี้ก็กดฟันเฟืองได้เลยนะครับผมตามถนัดนะครับ โอเคเบื้องต้นผมจะกดปุ่ม Input ละกันนะครับก็กดโอเคไป หลังจากนั้นเราเลือกคำว่าทีวีครับ เราเราก็กดโอเคทีนึงนะครับเราก็กดตกลงเลยนะครับทีนี้เราก็เลือกเป็นประเทศก็คือประเทศไทยเนาะเบื้องต้นเขาจะเซตให้แล้วนะครับ เราก็กดคำว่าค้นหาอัตโนมัตินะครับผมทีนี้เขาจะเซตเป็นเสาอากาศแล้วก็ดิจิตอลให้ก็กดค้นหาได้เลยนะครับ โอเคทีนี้เบื้องต้นนะครับก็รอครับให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่ช่องจะปรากฏก็คือจะขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็คือถ้ารับสัญญาณเสาอากาศได้มากก็จะปรากฏได้หลายช่องนะครับแต่ถ้าบางพื้นที่ รับสัญญาณได้น้อยก็จะปรากฏช่องน้อยนะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆนะครับ โอเคเราก็รอให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ ของผมจูนได้ยี่สิบหกช่องแล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับรอให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บางพื้นที่ก็อาจจะเจอสามสิบกว่าช่องนะบางพื้นที่อาจจะเจอยี่สิบกว่าช่องนะครับก็แล้วแต่พื้นที่เนาะ อ่ะตอนนี้มายี่สิบแปดช่องแล้วนะครับ รอให้ครบร้อยเท่านั้นนะครับแล้วเขาก็จะรันช่องให้เราเองนะครับ โอเคครับตอนนี้ประมาณ เก้าสิบอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเครอสักครู่ครับ
ช้สื่อสังคมออนไลน์
ทีนี้เขาจะปรากฏช่องขึ้นมาให้ก็คือตอนนี้เบื้องต้นเป็นช่องเอ็นบีทีนะครับผม
ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการนำเสนอข่าว
หลังจากนั้นนะวิธีการเปลี่ยนช่องก็คือถ้ารีโมทมีตัวเลขก็กดตัวเลขได้เลยนะครับตามที่บ้านเรากำหนดจะเป็นสามสามช่องสามสามสอง
เผยแพร่ หรือส่งต่อภาพคลิปวิดีโอความรุนแรงของเหตุการณ์ เพื่อไม่ให้เป็นการซ้ำเติม ที่ส่งผลกระทบกระเทือนต่อจิตใจญาติผู้เสียชีวิต
ช่องไทยรัฐก็ประมาณนั้นนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือกดโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ
และผู้บาดเจ็บ ไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
สมมติว่ารีโมทมีตัวเลขเรากดตัวเลขได้เลยผมจะกดคำว่า
และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ตกเป็น ข่าวที่ร่วมกันกำหนดโดยสภาวิชาชีพสื่อมวลชน
สามสองแบบนี้นะครับ โอเค ก็รอสักครู่หนึ่งทีวีก็จะเปิดไปทางช่องไทยรัฐให้นะครับ
พนักงานสอบสวนเขา
หรืออีกวิธีนึงก็คือการกดโอเคนั่นเอง
ดูเรื่องประวัติแล้วก็ไปขอที่ทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
กดโอเคก็สามารถเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะครับ
ข้อมูลของสถาบันตรวจวัด
อ่าการเพิ่มเสียงลดเสียงก็คือกดในรีโมทได้เลยนะครับผม
และประเมินสุขภาพ ของมหาวิทยาลัยวอชิงตันในสหรัฐปี
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
สองพันสิบเก้า
กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ระบุว่าไทยเป็นประเทศที่เกิดเหตุฆาตกรรม
จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ด้วยอาวุธปืนสูงเป็นอันดับสองนะฮะรองจากฟิลิปปินส์นะครับ ถ้านับในภูมิภาคเอเชีย